ยางที่ทนทานดุดัน และพร้อมลุยทุกเส้นทาง
TOYO Open Country AT 3 ของดี ทางตรงก็ได้ ทางเรียบก็ได้ ออฟโรดก็ไหว เป็นยังไงไปดูกัน
เฮ้ย ยางคันที่ 3 อยู่ไหนวะ ลูกค้ากำลังจะมาใส่เลย บ้านไหนเขาใช้ยางกันแบบนี้วะ วันๆเล่นอะไรแต่ไร้สาระ
ไปคุยกันละ มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
ก็นี่มันยาง TOYO Open Country AT 3ใครก็ใช้กันแบบนี้ ดอกยาง AT ทางเรียบก็ได้ ออฟโรดก็ไหว
ทนทานพร้อมลุยแบบนี้ แล้วพบกันที่คลิป JS1 Master
อ้าวจบแล้วเหรอ ขอซ้อมต่อได้ไหมอะ
ยังจะเล่นอีก